สวัสดีครับ ผมปอน Cryptoholysheet นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาจุดกลับตัวจากการใช้ RSI Indicator นะครับ แบบง่ายๆนะฮะอันนี้ผมเคยทำโพสต์เอาไว้แล้วนะใน Facebook นะครับ ใครอยากอ่านรายละเอียดก็กดไปตาม ไปกดตามได้นะครับในคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามันใช้ยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างจากของจริงกันด้วยนะฮะ ก็ มา RSI Indicator นะฮะ มันคืออะไร ครับ คือตัว RSI เนี่ยมันคือตัวที่บ่งบอกว่าตลาดกำลัง ซื้อเยอะหรือว่าขายเยอะจนเกินไป คือมันเป็น ตัวบอกโมเมนตัมของตลาดนะครับ โอเคครับ เรามาดูสูตรของ RSI กันนะครับ ก็คือ RSI เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ 2 อย่างครับ ก็คือ average gain กับ average loss นะครับ มันคร่าวๆนะครับ ก็คือปกติแล้วเขาจะใช้ RSI เนี่ย 14 มันหมายความว่าใช้ RSI ที่คิดโดยดูกราฟ 14 วันย้อนหลังนะครับ สมมุติว่า ไง แป๊บหนึ่ง สมมุติว่าช่วงนี้นะครับคือ 14 วันนะ ทำไมมันเล็กขนาดนั้นวะ ดูอันนี้ก็ได้ สมมุติว่า กราฟช่วงเนี้ยคือ 14 วันนะ ไอช่วงที่แท่งเขียวทั้งหมดอ่ะ มันก็จะเอามารวมกันเป็น average gain ส่วนแดงอ่ะ มันก็จะรวมเป็น average loss แล้วก็เอามาคิดค่า RSI ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่า gain มันมากกว่า loss อ่ะ RSI มันก็จะมีค่าสูงถูกป่ะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ถ้าในรายละเอียดเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีการทำความเข้าใจในคณิตศาสตร์อีกพอสมควรนะครับ อันนี้ผมอธิบายให้ฟังแค่เป็นคอนเซปต์นะครับผม ฉะนั้น ตัว RSI เนี่ยมันก็เลยมี Index นะครับตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะครับ และค่าที่สำคัญนะครับ ที่นิยมใช้กันนั่นคือค่า 70 และ 30 นะครับ ที่เป็นค่ามาตรฐานในการบ่งบอกว่าถ้า RSI เนี่ยมีค่าสูงกว่า 70 นั่นหมายความว่า เกณฑ์มันเยอะถูกไหม การว่าเกณฑ์เยอะก็แปลว่าคนน่ะซื้อเยอะกว่าคนขายนะครับ เรียกว่าไง เรียกว่าโมเมนตัมในการซื้อมันเยอะ มันก็เลยเกิน 70 ขึ้นไป นะครับ ส่วน 30 ก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 30 ก็แปลว่า oversold นะ เพราะว่าคนขายเยอะเนี่ยสังเกตมันจะสัมพันธ์กับกราฟนะครับ ถ้าเกิดว่า overbought เนี่ยช่วงนั้นกราฟก็จะสูงเหมือนกัน ถ้า oversold เนี่ยช่วงนั้นก็จะแบบมีดิ่งลงนะ อย่างนี้ก็แท่งแดงยาว 8 เมตร นะครับผม แล้วมันมีวิธีการใช้ยังไงนะครับ ก็ คือการใช้แบบแรกเนี่ย เขาจะบอกว่าเวลาที่กราฟมัน ลงมาแล้วตัด เส้น 30 ขึ้นไปเนี่ย ชี้ขึ้นอย่างเงี้ยนะ ขึ้นไปเนี่ย เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดซื้อ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากราฟมันตัดเส้น 70 แล้วก็ตัดลงมา ไอเนี้ยคือจุดขาย นะครับ ซึ่งทฤษฎีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้กำไรเสมอไปนะครับ ขาดทุนก็มีนะ แต่ว่ามันก็เป็นทฤษฎีหนึ่งแล้วกันที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ร่วมกับ indicator อื่นๆ เราลองมาดู use case กันนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตลบ อันนี้ก็เป็นกราฟ Bitcoin นะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครถามว่าใช้ time frame เท่าไหร่ดี ถ้าเกิดว่าเล่นยาวเนี่ย แน่นอนว่าใช้ time frame day หรือ 4H เนี่ย ดีที่สุดนะครับ ส่วนถ้าใครจะเล่นสั้นก็ปรับลดลงตามใจชอบนะครับ จะเล่นเป็นกราฟชั่วโมง กราฟ 15 นาทีก็แล้วแต่ครับ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ถนัดเล่นสั้นนะครับ เล่นยาวก็ไม่ถนัดนะครับ ก็ติดดอยตลอด ครับล้อเล่นนะครับผม มาดูครับว่าโอเค มีช่วงไหนที่เราซื้อได้ตามเทคนิคแบบชัดๆบ้าง สมมุติว่าเป็นตรงนี้ก็ได้ ปรับลงหน่อยให้เห็นชัดๆนะครับ สมมุติว่าตรงนี้กราฟมันตัดเส้น RSI ตัด 30 เนอะ RSI ตัด 30 เดี๋ยวพอดกราฟก่อน นี่ครับ อันนี้ตัด 30 นะครับ อันนี้สมมุติว่าเราซื้อนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราไปเจอ RSI ตัดลงตรงนี้เราขายนะ โอเค จุดซื้อจุดขายนะครับ เรามาวัดกันว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ โอเค โอเค ถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยกราฟมันตกลงไปอีกเนี่ย ก็ ถือว่าก็มีโอกาสขาดทุนได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดเข้าซื้อที่เรียกว่าต่ำสุดเลยนะตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้ถือว่า ในรอบนี้ถือว่า work นะครับผม
Wow.
อ้าว สี่เหลี่ยมกูหายไปไหนแล้ว โอเค ตรงนี้ก็จะเห็นว่า มันจะได้ประมาณนี้ครับ 25.9 หรือประมาณ 25-30% นะครับ ในการ take profit ในรอบนี้นะฮะ เรียกว่าใช้ได้เลยนะ สำหรับ เคสนี้นะครับ เราไปดูเคสอื่นกันบ้างว่ามันจะใช้ได้อีกหรือเปล่านะ โอเคครับ อีกเคสหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเรามาซื้อตรงนี้นะ แล้วก็ขายทำไมครับ ฮึบ อันนี้ตัดใช่ไหม สมมติว่าขายตรงนี้เลยก็ได้ โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ 20% ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่า ตรงนี้ มันจะเรียกว่าไงดีอะครับ มันก็เสียโอกาสในการ ทำกำไรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันก็วิ่งขึ้นไปอีกนะ ก็เรียกว่าขายหมูก็ได้นะอย่างนี้ แต่ถึงจะขายหมูนะครับ ก็ดีกว่าขาดทุนถูกไหม อย่างไรก็โอเค ก็ถือว่าโอเคอะ ก็ได้กำไรอยู่อะ โอเค แต่ว่าจุดประสงค์ของ RSI ที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้เอาไปใช้แบบนี้นะครับ แต่ จะเอาไปใช้ก็โอเคนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าเรา ถ้าใช้แล้วขาดทุนบ่อยๆก็เลิกใช้ก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ลองไปใช้ดูแล้วกัน ต่อไปครับเรามาดู การใช้งาน ที่นิยมกันนะครับ นั่นก็คือการใช้ RSI ครับเพื่อดู Divergence Convergence นะครับ Convergence เนี่ยก็คือการไปต่อนะครับ Bullish Convergence ก็แปลว่าการขึ้นต่อนั่นเองนะครับ การขึ้นต่อดูยังไงก็คือเวลากราฟมันขึ้นแบบทำ higher high เห็นปะกราฟมันทำ higher high และ RSI ก็ยก higher high เหมือนกันเนี่ยมันแปลว่าเทรนที่ กำลังจะไปต่อเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าลงไม่ได้แน่นอนเนาะเพราะว่า ทุบทีก็มีเสียวเหมือนกันอะเวลาแบบ ออกข่าวจีนแบนอะไรเงี้ยแบบก็ RSI หรือ Indicator บ้าบออะไรก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็แท่งแดงยาว 8 เมตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรเนี่ย ก็คิดว่ามันก็พอใช้ได้แหละ มาดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็เทรนที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย ก็ ปรากฏว่า bullish จริงๆด้วยนะครับ ก็เรียกว่าพุ่งไปต่อเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ RSI เพื่อดูแนวโน้ม แล้วก็ ใช้ indicator ตัวอื่นมาร่วมด้วยเพื่อที่จะหาจุดซื้อเนี่ย เรียกว่า RSI เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเค เคสต่อไปคืออะไรนะครับ ไปดูกัน แน่นอนครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงใช่ไหม อย่างเมื่อกี้นี้เป็น bullish นะ อันนี้ก็เป็น bearish convergence นะครับ แปลว่ากราฟทำตัวlower low นะครับ แล้วก็ RSI ทำตัว lower low เช่นกัน แปลว่ามีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับ มีโมเมนตัมลงสูงมากๆเลยครับ แบบนี้ก็เรียกว่าควรจะโดดนะครับ ใครเล่นฟิวเจอร์ก็มีโอกาส ก็ short ได้ก็อาจจะ short บ้างนะครับ แล้วก็กินกำไรขำๆค่าข้าวนะครับผม เราไปดูช่วงมัน drop กันดีกว่าว่ามี lower low ให้ดูไหมนะครับ อย่างอันนี้ก็พอได้นะครับ พอดูได้อยู่ อย่างถ้าอันนี้มันบอกว่าเนี่ยครับ กราฟทำ lower low ครับ และ RSI เป็นไงฮะ RSI เป็นไงฮะ lower low เหมือนกันใช่ไหม เอ้ย เอ้ย เอาใหม่ กราฟทำ lower low ครับ และ RSI ครับ RSI ก็เป็นไงฮะทำ lower low เหมือนกันครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นสัญญาณนะครับ น่ากลัวนะครับผม ก็ควรจะรีบโดดนะครับ แล้วก็ดูต่อไปว่ามันจริงไหมนะครับ ปรากฏว่าจริงด้วยครับ มันตกจริงๆด้วยนะครับ ก็คือมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนี่เองครับ แหมวันนี้นะครับลงไป 29,000 นะครับ เรียกว่าเสียวหลังเลยทีเดียวครับ โอเค ไปดูเคสต่อไปครับผม โอ้ อันนี้สำคัญมากเลยครับ นั่นคือรูปแบบที่ 3 กับรูปแบบที่ 4 เนี่ยจะเป็นแบบ divergence แล้ว แปลว่าจะเป็นการหาโอกาสที่กราฟจะกลับตัวนะครับ อย่างเช่น ถ้ากราฟเนี่ยมันกำลังทำ lower low อยู่นะครับ แต่ RSI เนี่ยมันดันยก low สูงขึ้นนะครับ หรือเรียกว่า higher low นั่นแหละนะครับ เป็นโอกาสที่กราฟนะครับจะกลับตัวจากขาลงนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวอย่างกันครับ อย่างเช่นตรงนี้นี่เนี่ยวันที่ประมาณเนี่ย 21 กุมภาเนี่ย ตรงนี้มันสูงแล้วมันกำลังตกถูกปะพอมันตกเนี่ย สมมติว่าเรา take profit ไปแล้วนะ แล้วเรามาพยายามจะหาจุดเข้าซื้อใช่ปะไอเนี้ยก็คืออะไรครับ lower low ครับ กราฟทำ lower low แต่ว่า RSI มันเป็นไงครับ มันยกตัวสูงขึ้นเห็นปะมาแล้วครับ อันนี้เรียกว่า bullish divergence นะครับ แล้วก็เราก็อาจจะหาจุดเข้าซื้อนะครับ แถวๆนี้ โดยใช้ indicator ตัวอื่นมาช่วยนะครับผม แล้วก็เป็นไงฮะ หลังจากนั้นมันก็วิ่งพุ่งเลยครับ เห็นไหมแสดงว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ แน่นอนก็คือตรงกันข้ามเนอะก็คือ bearish divergence กราฟเนี่ยทำ higher high นะครับ แต่ RSI ทำ lower high นะครับ นี่ครับ กราฟยกตัวสูงขึ้นใช่ไหม ตาม Dow Theory นะ แล้วก็ RSI นะครับ หัวตกเห็นไหม หัวตกนะ ไปดูของจริงว่าเป็นยังไงนะครับผม อย่างอันนี้ก็ อย่างอันนี้ก็ใช่นะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือ higher high ถูกปะแล้วก็อันนี้เป็นไงครับ lower high ใช่ปะตัวเนี้ยก็มาแล้วนี่ไง bearish divergence ใช่ไหม แล้วเราก็มาหา อาจจะหาจุด short หรือว่ารีบ take profit นะครับ แถวๆนี้ เพราะว่าเรียกว่าจะหมดรอบขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นไงครับ มันก็ลงไม่หยุดเลยเห็นไหมโอเค คือมันก็จะมีเคสที่ไม่ work บ้างแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับ เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่หลังจากที่เคยใช้มาเนี่ย RSI เป็นตัวบอกสัญญาณในการกลับตัวได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็4รูปแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะแม่นเลยทีเดียวนะฮะ แต่การหาจุดซื้อจุดขายตรงนี้ก็ลองไปพิจารณาดูเอาเองนะครับ โดยส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นตัวที่เอาไว้ดูบ้าง ฉะนั้นวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจจะเก็บตัวนี้เอาไปอ่านต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจเราด้วยนะจ๊ะ Cryptoholysheet กับผม แอดมินปอนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ